เมื่อได้ตรัสรู้ธรรมแล้วทรงท้อพระทัย ไม่อยากสั่งสอนสัตว์โลกอะไรอีกเลยเพราะเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแต่จะรู้ตามเห็นตามพระองค์ได้พระองค์ก็พิจารณาทบทวน ว่าเป็นของยากลำบากผู้ที่จะรู้ตามเห็นตามยังมีอยู่จึงได้ พินิจพิจารณาถึงอุปนิสัยปัจจัยของสัตว์โลกที่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน บางรายก็มืดหนาสาโหดมืดจนไม่มีบาปมีบุญติดตัวมีตั้งแต่กรรมชั่วช้าละมกที่สร้างไปก็เป็นการสร้างบาปสร้างกรรมทั้งนั้นเต็มหัวใจเต็มหัวใจตายแล้วก็จมไปเลยจมไปเลยนี่ก็มีประเภทที่พอบึกบืนได้ก็มี อย่างพวกเราเราท่านท่านนี่ก็มีไอ้พวกที่ปะทะปรมะนี่เรียกว่าหมดคุณค่ามูลค่าเกิดมากับโลกกับมนุษย์เขาก็ได้ชื่อแต่มนุษย์แต่จิตใจในเรื่องบาปเรื่องกรรมไม่มีมีแต่สร้างบาปสร้างกรรมมาเดียวโดยปฏิเสธว่าสร้างบาปไม่เป็นบาปสร้างบุญไม่เป็นบุญอยากทำอะไรก็ทำกิเลสมันก็ใส่เข้าให้สร้างตั้งแต่บาปแต่กรรมตายแล้วก็จมในนรกจมในนรกอยู่นี้เรื่อยมา นี่พวกประเภทนี้เรียกว่ารอแต่ลมหายใจตายแล้วก็ไปจมเลยทีเดียวเพราะไม่มีบุญเครื่องฉุดลากขึ้นมาแม้แต่น้อยเลยนี่นี่พวกผู้ที่มีอุปนิสัยปัจจัยมากกว่านั้นก็พอสู้พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ถ้าเรียกว่าเนยยะอันนี้ทั้งขึ้นทั้งลงไปได้ทั้งนั้นถ้าอ่อนก็กิเลสก็ลากลงนรกได้ถ้าเราแข็งทางบุญทางกุศลเราก็ลากตัวเราขึ้นสวรรค์พรหมโลกไปได้ขึ้นขั้นที่สามที่สี่อุคติตัญญูวิปจิตัญญู มีอุปนิสัยสามารถแก่กล้าที่จะบรรลุธรรมตรัสรู้เป็นผู้สิ้นกิเลสในโลกยังมีอยู่พระองค์ก็แนะนำสั่งสอนเรื่อยมา